ดาวแล้วเนี่ย
เบิดแหละ
จะเอามาใส่รวมเหมือนกันแหละเพิ่นตัวนั้นวางมัน
วางอีกก่อนเดี๋ยวมาใส่รวม
เดี๋ยวทยอยโตกับอยู่ในนี้จักกันนั่นแหละ
วางก่อนให้เพิ่นได้รับก่อนทั้งพี่
หายตัวไหน
หัวหมูยังหมูหัว
หายหาย
เบิดเลยบ่
เหลือสิ
เดี๋ยวมาแจว
กันว่าบอกไปเนาะ
ปลุกโมจิมันบ่ตื่นอยากให้มันไม่เห็นปลุกอะไรก็บ่ตื่นเออตั้งแต่หู
ว่าจังไดกันเลย
เออ
ไปแล้วว่าเป็นหยัง
อุ้ยสูงกว่ายายแล้วนั่น
คือบ่พาเขา
ว้าย
โมจิสูงกว่ายายไหม
สูงกว่ายายแล้ว
สูงกว่ายายไหมไหมอีกอะ
ยายก็เฒ่าแล้วก็อ่อนลงอ่อนลง
ว่าไทยได้ละ
อันนี้ก็ได้ดอก
เอาน้อยลงเมื่อที่หย่อ
เด็กน้อยมันสิใหญ่ขึ้นผู้เฒ่ามันสิน้อยลง
มันหย่อลง
หย่อลง
ออกจาก
เขาว่าเฒ่าแต่เขาแหละนั่น
ออกจากมัน
ออกจากจังได๋
ลุกมัน
ลุกออก
นั่งบนอื่นเวลาเพิ่นเฮ็ดน่ะนะ
โอ้
หาย
ไปนั่งอยู่พุ่นก็ได้
อยู่ใส่
นั่งอยู่อ่านได้ของไปไง
ของเฮาคือบ่ซื้อมา
ซื้อยัง
แต่ผู้ใดสิพาว่า
สังฆทานสังฆทานเดี๋ยวของ
เขาบอกก็บอกความหวานอยู่
ไม่มาแล้วก็มาซักนะ2 ปี 3 ปีมา
ผู้ใดสิพาว่า
โทษถามโทษเร็วๆโทรหาเอาเนี่ยสุก
ผู้ใด
ผู้ใดสิพาว่า
เดี๋ยวผู้ใด
แป้งก็ได้บอกว่าบอกพ่อมัน
ก็บอกแล้วว่า
เดียวเลย
พอเริ่มว่าให้มาว่าแล้วก็ไปตา
หาแล้ว แม่เฒ่า
เอ้ยเดี๋ยวแต่งนี่ก็น่า
นี่มันก็ได้เตรียมอันนี้อยู่
เราก็เพิ่นอยู่เขาก็บ่ลบต้นไม้แน่เนาะอันเพิ่นอยู่
อ่ะเอามาสวยไป
อย่างเลยเบิ่ง
อยู่อย่างเดียวแล้ว
จาก2 นาทีป่ะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาทำถึงยาใหม่เลยมั้ยเอาใหม่
นี่นี่ได้นี่โค้งไม่นี่
พาดอันนี้พาด
บ่
เอาใหม่เคลียร์ขึ้น
พาด
บ่มีใหม่เคลียร์
ข้าวเดียว
มิดหัวอยู่ตรงนั้น
เออวิทหัวนี่เออนี่นี่นี่
นี่นี่ดอก
เออมีเออ
ขาเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ละผู้สาว
ปวดตากูเนี่ยตา
นี่
ว่าจิต
ถ่ายเลนส์วายให้ 0.5 คือเลนส์วายนะเลนส์กว้างเห็นปะจะได้มุมกว้าง
สองเทื่อเลยได้ดิกูยิ่งได้เทื่อสองเทื่อเลยได้ดิ
มื่อนี้ก็มาสักกับผีกับน้องเด้อพี่น้องมาสักโบราณหัวมาสักหาบรรพบุรุษทำบุญหา
ตาแฉะอยู่
ปีนไก่บ่แม่
อูปลาให้กินอย่างดี
โอ้ยปูปลากินอย่างดี
มาบอกเลขบอก อีหยังลูกในเด้อลูกแน่โควิดแน่กูอึดเป็นยา ลูกแห่งบ่มีเมื่อคืนนี้พันได้
ลูกแข่งบ่
แค่สองตัวเอง
บอกลูกบอกหลาน
เออบอก
ถือหวยคู่ถือหวยคู่งวดถือหวยคู่งวด
ถูกหัวเลยได้จะใช่หนีเพื่อน
สี่ดีนะบักม่วง
เอาโทษเราบ่
พูดแล้วโทษ
งวดอุ้ยอุ้ย
มาจากไหนนี่มาจากไหนดีด้วย
จับป้าได้เหรอเขาไปนะกระน้องกระน้องมากอะ
บอก
บอกน้องบอกน้องมันกระย่าน
โอ้ย
แม่ปาน
บอกทายก
นายกหอยหวานพ่อบอกอยู่
ให้บอกหอยหวาน
มาว่าให้ว่าจะให้บอกไปพูด
ไอ้นี่นะกู
ว่าจะให้บอกไปนะ
นี่อย่างเขาเอิ้นนี่อย่าง
เออมีเบอร์พ่อหวานอยู่เบอร์พ่อหวานโดยตรงพิมพ์หาเลย พ่อหวาน พิมพ์เลยพ่อหวานไอ้พิมพ์ไว้อยู่ พ่อ
กำลังโทรกำลังโทร
พ่อหวาน
หวานหนึ่งหวานสอง
เออนั่นแหละ เออโทรเลย
โทรอยู่โทร
อีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งมีหลายเบอร์คน
โทรอยู่
ตอนนี้โทรหามักกะทายกอยู่แล้วพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศวัด เออ เออเออโอ้บรรยากาศวัดพี่น้อง
อ้วนแล้วคนเดียว ตัวเป็นน้องหรือตัวเป็นอ้าย
นายเขียวลองทายบ้างแว่ได้เท่าใดแล้ว ไปนับถอยหลังแล้วนะ
ตัวเป็นน้องหรือตัวเป็นอ้าย ตัวเป็นอ้ายบอกพ่อไหม
ไม่น่าธรณีเจ้าที่เจ้าทางไม่อยาก
อย่าไปตีกันได้อยู่ด้วยกันเด้อ
บอกว่าไง
ไปตีผู้ใดตีผู้ใด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่หน่อย
สาธุมา
แกแล้วมากกับจกจกใส่ซองแน่นั่น
ไผ
แก
แกแก
จกซองแน่ เอ้ยแต่เนี่ยนั่นเห็นบ่เห็นบ่มันเข้าตัวเอง
บ่มีพ่อบาทดอก ผมมันตี
มีพ่อบาทโลด นี่เขามีพ่อบาทเพิ่นเอา
กด0.5
กันละ
สอนให้เว้าด้วย
ถ้าพ่อมันสอนให้เว้า ตีตีค่อยๆอย่าไปตีแห้งมันสิเจ็บ เด้อ
ซ่อมมัดบ่
คือครูเลยเหรอนี่
มวยถูกครู
เออพบกันอยู่บ่เศร้าเลย อย่าไปตีแห้งแม่ตัวกำปั้นหนักได้เบิ่งเบิ่ง พ่อเอ้ย
โอ้แต่ละขอดแต่ละคนแต่ละขอดเนาะ
นวลบาทเดียวนี่อ้ายนี่หงายท้องไว้ที่หน้า เอา บ่ถือเงินมาใส่
เดี๋ยวพี่ไปเอาอยู่ ไปนั่งรอ
ได้แล้วบ่ บ่ได้เอาเงินมาใส่ดิ
อนิจจาวัฏสังขารานั่น
เฮ็ดบุญศาสตร์สาธุอย่างเดียวผ่าน
สังขารของคนเฮาบ่เที่ยงบ่แท้บ่แน่บ่นอน
แมนแมน
ศาสตร์ ขอยองๆก็ได้
จะเอามาหน่อยเถอะศาสตร์อ่ะ
นั่งใกล้ๆครูบานั่นแหละจังขลัง
เงี้ยเงี้ยมาได้ก็ได้ลูก
น้องยายพี่เด้อ ปวดเที่ยววะ เที่ยววะ
แม่ นี่นั่งในขั้นบันไดก็ได้มา มันลุกบ่ได้ ฮะ
ไปนั่งโซน
นี่มึงยับไปอีกเนี่ย
เอาบ่ไปใส่ว่า
หลบไม่อีกแล้ว
คอยให้เจ็บหัวเข่าอยู่ เขาเป็นมาเขาว่าเอิ้นมาหนี
เอานั่งนั่งเจ็บแขนเจ็บขานั่งได้ตามสบายยกเว้นผู้ที่นั่งบ่ได้ หาเก้าอี้ก็ยังนั่งไป นั่งตามสบาย นั่งท่าใดที่เขานั่งสบาย
ซองเสื่องเอาใส่ไว้เนี่ยนั่นแล้วแม่นบ่
เอาใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ยขวดน้องมีหยังนี่
ไปเหยียบ
อ้า
ไปเหยียบหัวดมมันก็ปุ๊บ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
มาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
มานิ
ยังพันเต
ยังพันเต
สุกุลาจิวลานิ
บังสกุลจิวรานิ
สัปปริวลานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ บังสุกุละจีวรานิ
บังสกุลจีวารานิ
ปริวรานิ
ปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ญาตกานัง
ตา รัตกานัง
กาตกานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คุณพ่อลีพิมพ์ทอง
พ่อลีพิมพ์ทอง
คุณแม่อินพิมพ์ทอง
แม่อินพิมพ์ทอง
คุณพ่อจันทา คุณแม่จันทาพิมพ์ทอง
แม่จันทาพิมพ์ทอง
คุณแม่บุญมาพิมพ์ทอง คุณพ่อแก้วภาคคม คุณลุงสิทธิ์สิงห์จานุสงฆ์ คุณป้าบาทศรีชูรส คุณลุงทองศรีชูรส คุณผู้ชงพิมพ์ทอง ท่านทั้งหลาย ที่เอ่ยนามมานั้น จงได้มารับ เอาผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
รับแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป หากท่านทั้งหลาย ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์
ความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุขอยู่แล้ว
ท่านมีสุขอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุข
มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขึ้นไป
สิ้นกาลและนานเทอญ
กาลนานเทอญ สาธุ สาธุ
เอาตัวนี้ไปจูดใส่ผ้าขาว จูดแล้วจะหยาดน้ำใส่ตัวนี้ด้วย จูดก่อนเลย ไปจูดเลย
โอเค โอเค
เตรียมน้ำนะ เตรียมน้ำไว้
เอา จุด นี่ เทียนอยู่นี่พอดี จุดแล้ว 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 จุดให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับบัดนี้ เอา
กองบุญกองกุศล
จุดให้มันไหม้หมดนะ
ลูกหลานมาใหม่
ไหม้บ่ ไหม้บ่
จุดไหม
อ่ะ
นี่ละ
โอเค ไหม้แล้ว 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 ไหม้หมดแล้ว
เดี๋ยวรับไปแล้วล่ะ
อ่ะ บัดนี้ก็ทายาดน้ำบัดนี้ เตรียมน้ำไว้เด้อ อ้าวยะถาแล้ว
คนนี้อันนั้นแม่ อิน ที่ต้องการ
หมดเลยเออ